สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นเทพทันใจงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นเทพทันใจงวดนี้ เลขหน้าปกนะคะ เลขหน้าปก เด่น หนึ่ง สี่หก หกหนึ่ง หกหนึ่งนี้เป็นเลขท้ายเนาะ งวดนี้เลขมาชนกัน เลขมาชนกันก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งกับเลขหก นะคะ แต่ก็หลายสำนักนะที่มาสี่หกเนาะ แต่ว่าเลขหน้าปกเทพทันใจนั้นมาชนกันก็คือหนึ่ง หนึ่งนะคะ แล้วก็หก แต่ว่าเลขที่มาชนกันหลายสำนักก็คือเลขสี่กับหก สี่กับหกมีสำนักไหนบ้างเนาะ สี่กับหกมี สำนักไหนบ้าง มีคำชะโนดนะคะสี่หกนี่เด่นเลขเด่นของเขาสี่กับหก จอมโหดสี่นะคะ สี่แปด แล้วก็ นี่ค่ะ สิบเซียนก็เด่นสี่หกเช่นกัน แอดถึง นี่เด่นสี่นะคะเด่นสี่ แอดถึงเอามาให้ท่านพิจารณา ก็คือ เลขเด่นสี่กับเลขเด่นหกนะคะ สองตัวนี้จะเข้าบนหรือล่างเรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า ตัวเลขข้างในก็ยังเด่นสี่เด่นหกอยู่นะคะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วออกหกห้าเนาะ ออกหกห้า แต่ว่า งวดที่แล้วออกหกห้า อาจารย์หงสาเข้าตัวเด่นนะคะก็คือหกเนาะงวดที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ แต่ตัวประกอบไม่เข้านะคะ งวดนี้เด่นสี่เด่น งวดนี้เด่นสี่นะคะเด่นหก นี่ค่ะ เป็นตัวเด่นของ เทพทันใจรวย ทันใจนะคะเด่นสี่ เด่นสี่เด่นหนึ่งเด่นหก ถ้าเด่นสี่ก็เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ เป็น เลขสำคัญของเดือนนี้นะคะ หนึ่งสามเนาะแต่ว่าตัวเด่นก็คือหนึ่งสี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะตัวเด่น สามตัวนี้นะคะเทพทันใจ ซึ่งมาตรงกับหลายสำนักเนาะ ก็ยังเด่นสี่เด่นหกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าบางสำนักเด่นสี่เก้านะคะสี่ สี่เก้าเนาะสี่แปดสี่เก้า อย่างสิบเซียน ขอพร นะคะเลข จากพระธาตุชเวดากอง มาสี่นะคะมาสี่เนาะ แต่ว่าสิบเซียนก็มาสี่เช่นกันนะแต่ว่าเป็นสี่แปดเนาะ พระธาตุชเวดากองนั้นสี่หกกับสี่เก้านะคะ หกเขาเด่นมากเนาะมาทั้งหลักร้อย มาทั้งหลักหน่วย เลขงวดนี้ไม่มีเก้า ก็จะเป็น แต่ว่าของเขาก็ แปดมาแรงเนาะ แปดมาแรง งวดที่แล้ว ไม่ ไม่เข้านะคะ วันนี้ไม่เข้า ต้องเข้างวดนี้เนาะ ถ้าแปดมาแรงก็ แปดสี่นะคะ แปดมาแรง พระธาตุชเวดากองก็เข้าเนาะ เข้า เทพทันใจรวยทันใจ เด่นสองเด่นเก้า สำหรับหน้านี้ ก็มาไม่เหมือนเพื่อนเนาะ มาเด่นสองเด่นเก้า งวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็ไม่เข้าเนาะ ไม่เข้าก็ไม่ต้องไม่ดู มาดู ตัวนี้นะคะ ขอให้โชคจากพระธาตุงวดที่แล้วเข้านะคะ เข้าหกห้าเนาะ ตรงนี้เข้าหกห้าแต่ว่าแอดคิดว่า ตัวเด่นคงจะเข้าเนาะ ตัวเด่นของเขามาห้าเนาะ นี่ เข้าหกห้านะคะ งวดที่แล้ว นี่ ตัวเด่นของเขาก็คือ สี่หกอันนี้ห้าศูนย์นะคะ นี่คือเลขเด่นจาก เทพทันใจนะคะ เด่นสี่เด่นหกมากที่สุดนะคะ เด่นสี่เด่นหกมากที่สุด มาดูปกหลังนะคะ ปกหลังของ เทพทันใจ นี่ค่ะ สี่หกมาแรงนะคะหวยทิพย์ก็สี่หกมาแรง เนาะหวยทิพย์ สี่กับหกมาแรง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองหก หกเก้า งวดที่แล้วตัวเด่นของเขาเข้านะคะ งวดที่แล้วหวยทิพย์นี่ตัวเด่นของเขาเข้าก็คือเลข เก้าเนาะ เข้าห้าเก้าเนาะ อันนี้ตัวเด่นของเขาหวยทิพย์มาสี่นะคะมาสี่มาหก หรือจะเข้าทั้งสองตัว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้ เด่นสี่เด่นหกมากที่สุดนะคะ จะเป็นสี่ แปดสี่หกเนาะ เทพทันใจ หรือจะเป็นสี่หกอย่างที่แอดมินไว้เนาะ หรือจะเป็นแบบนี้ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ